สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BrandSphere Rising Phoenix 2024 กำเนิดธุรกิจให้มีตัวตนครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปตะลุยโลก branding เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วทำไมยุคนี้เราถึงต้องทำ branding
อย่าทำเพราะอยากดัง ดังมันเป็นผลพลอยได้ อยากทำเพราะอยากดีกับคนอื่น เมื่อเราดีกับคนอื่นเราจะดังเอง
Personal branding นั้นต่อยอดมาเป็น skincare brand ได้แบบพอ value มันชัดเจน
Key ที่จะยึดถามว่ายึดอะไรยึดน่ะใจเรายึดใจเรายึดต่อกัน
ในความเป็นจริงคือไม่มีใครสนว่าคุณคือใคร คนที่ถ่ายคอนเทนต์เขาสนว่าเขาจะได้อะไร
เป็นงานที่มีประโยชน์มากๆค่ะ
ได้ความรู้ไปเยอะกว่าที่คิดรู้สึกประทับใจมาก
ขอบคุณมาก ๆ เลยที่พี่ซอฟจัดงานนี้ขึ้นมา
เหมือนเขาให้จริงๆ
อบอุ่นมากแล้วก็ดีใจที่มันเกิดขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยมรู้สึกขอบคุณค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า session แบบในวันนี้ไม่รู้จะหาจากที่ไหนได้อีกเหมือนกัน